สวัสดีจ้า
สวัสดี ค่ะ มาเด้อมากินข้าว
มื้อนี้ได้ป่น มาฝากท้องไปบ้านคุณยายมาจ้ะพี่น้อง
ป่นปลาทูใส่บักเขือ
ป่นปลาทูน้ำโจงลง
บักกันหิน
ทุกเจ้าว่าอย่างจะเนี่ย <laughs> หอยตอนตอนแต่เต้นอยู่ดิทุกเจ้าเคยกินยี่บ่าเออ
แม่เป็นเงินใบลอยยืมมานะ
คลิปหนูมันบอกอะค่ะ
ซื้อไปซื้อของตลาด
พี่น้องอันตอนอันเต้นสุเจ้าเคยกินยี่บ่เนี่ย
อย่าเมา
มันคืออย่าง
อืม
ยี่ป่ะแม่
<laughs> มาพี่น้องมากินข้าวนะเพื่อนคุณยายมาจ้ะมื้อนี้
ถ้วยมันก็มีไปเอาถ้วยแล้วกินมาใส่น้ำมันกัน
สวย ก็กินกับหนาว
หอยตะปะตะแปะอยู่ดอก
นะ
ดิ
กับข้าวเหลือจ้ะ
ว่าให้กันอืมว่าให้กัน
เอาวางลงยายห่วยมันคือลื่นให้จินี่
ไม่ใช่กันเอามากัน
กินอืม
ไม่ใช่เบิร์ดกี่เบอร์อะไร
แล้วเบิดกระเทให้หมา
อืม
น้องยังไม่ได้กินข้าวอีหยังอันนี้ยาย
แก้วอย่ามาใส่หมูแก้วบองไม่เกิดก็หาย มันมุกไข่ป่าเสียบอยู่
มาพี่น้องมา ซัวรั่วลงนี่แหละจ้ะ
อืม
เออ กินคำใหญ่ๆยับมาให้พี่น้องเห็นน้ำยายพวกเป็น
ไม่เกิด
ยับมาอีก มาจากสุขุสุคนเด้อ ตุ่มโฮมกินข้าวเฮือนคุณยายมาจ้าโอ้จากมือมาทางไหนบักใหญ่จ้ะพี่น้องเออ มือลูกชายข่อยไม่อยากออกกล้องนำ ยายจะมาเพิ่งเห็นนำ
เห็น
ทำไม
เห็นอยู่
ปนคุณยายมา
อยู่กลางอ่ะอยู่กลางแบบเพิ่งนี้อ่ะ
โอ้ครับไปจำแห้งแหละมันลุแล้วเนี่ย
ที่ว่าเอาจำมะม่วงกินมา
อืม
จำมะม่วง
มักแม่คอเลยบักข้อ
ไม่ไม่แต่เวลาไม่พอถึง ไม่ไม่เอาเกลือแซ่บหรอก
บักข้อ นะ
คน จำผมมองเป็น
ถ้าบักข้อแม่คอนะ ให้มา
แม่เหลือมากเอาไว้
ไปกินนะ
เออเลี้ยงเหรอ
ขอเบิร์สัก
อืม
พิธีนะให้แบ่งเอาแล้วบ้า
มันก็อยากเข้าไปเนาะมันต้องไปหมดเลย
โอ้ความยาย สู้แห้งหลาย
จะบองจะเกิดเลย
พระกระถินอ่อนจากทุกคน อย่าง
มองแต่อื่น เอาฝา แบบไม่แบบเข้มด้วย เอาไห่ ถ้าเราใส่ปลาขามหลายมันจะส่ง
แจวยังมาให้กิน
เจ๊บองพี่น้องวัดเอาให้ไปวัด
เขาข่าวเขาจะมาได้หลายจ้ะ วันนี้ถ้าจะกินข้าวได้น้องค่ะ
มันยังดูจะมึงกิน
แม่ซื้อไก่มาให้
อืม
เพื่อมาเราไปรับผิดชอบเรื่อง
รังเกียจลูกขอบยาย
บ่เรื่องเกี่ยวตู้
ย้ำมาให้พี่น้องเห็นน้ำแน
อืม่นะ ก็พ่อแล้ว
แซ่บแต่คนมากินข้าวห้องบาท นมหัวไหมอืม อันนี้ไปซื้อไก่มาให้
เออ
นั่งไก่ทอดนะ
แม่กับลูกได้กินต้นหมาได้กินไก่
นี่กาแฟมาให้นะแม่กระป๋อง
กาแฟหันแมงมาคือบ่ส่งดีเหีย
นะ
บอกกินบะเอามาให้แม่สักครับบอกกิน
เอาไปเลย
เอามาให้แม่
ไม่ค่อยมากช่วงกิน
อืม นี่มันแล้วสิตาย
เราไปส่งกินอยู่เลย
แม่แล้วกิน บะ
มัน
ยายจะหัวใจวายตายอ่ะ เอาไม่แห้งแล้วก็
มันยังเพิ่งกินอันซ่าเขียวครับซื้อมาเพิ่งมานอนสองมื้อจมอยู่เบิดมื้อ
แต่มาไปครับจะจำผู้ชม
บ่ส่งเลยมันจะหยอกแล้วเลยมันจับผิดจ้ะ
มันแห้งเลยค่ะ
บ่นอนสองมื้อบันบันหาจากนอนแล้วเมื่อยบัด
เจ้าสิหัวใจสั้นไม่ได้ให้เป็นเบาหวานอย่าบอกว่าฟังอย่ามาแล้วมากินเหล้ากินต้มกาแฟแล้วก็สวดมนต์
เราจะว่าบ่กินจ้ะ บ่แม่นกาแฟ ซ่ากาแฟบ่ได้เป็นหยัง
นี่มันแล้วบอกง่ายง่ายกับพี่น้อง อืมยันตายกับบอกยาก มันเผ็ดเดี๋ยวแม่ซื้อไก่มาให้
เออ
ลูกหิวเข่า
ตาย
ต้มเข่าใส่ตับผัดบกินเศร้า จากมาน้ำเฮาแล้วคุณเขาไปกินแล้วบะ
มันจะปล่อยมันไหวโดด
มันโตนมัน
มันสอนเขาอยู่
ที่โตนซื้อมาอีกแล้วไปหอบไปเสียสองตัวบัด โอ้ยมันจะอ่อนเด้ออย่าลายเด้อมาฝาก
ฝากให้เงินเลยค่ะ
เอาแต่เงิน
คันฝากให้เงินเลยค่ะ
เอาแต่เงิน
ค่ะ
หมาบ่เอา
เออจำไว้เขาไปฝากผู้อื่นเลี้ยงก็ได้ยายอืม
อืมเอา กดมันก็เงินบ่ก็มันหัวก็แล้ว
ไม่ได้มีมาแต่ยายลูกข่อยค่ะ
บ่หยังไม่กินไป
เนื้อ โตนมัน
อืม
ข้าวไปกินมันไปเบิ่งปาก เอาเลย เพื่อต่ำงวง
ผมบอกว่าเยอะย้อนใช่ไหม ยึดเสียนิสัยเบิด งำยิงข้าวเหนียวปลาบัน
แล้วก็ถินออนไลน์หลายจากทุกคน
เอากินไปกระถินแม่แม่
นะ
ต้องกินกระถิน
ยายจะจะให้มันกิน
โอ้ โหมันกินก็จะอะไรมันกิน
โดนนั่นเลย
แล้วก็ขวงอ่ะ
โอ้โหมันกินไปแค่มันกินเนาะ
เห็นไม่กินเลย
มันเป็นหมาลิงมันกินเบิดทุกอย่าง พอแล้วลูกคือท้องอืด
ดีไหมไหมกินนมแล้ว
มะแขว้งจ้ะ
เดี๋ยวไข่นะคุกเข่าให้มันดิแม่
มะเขือพวง หืม
ไข่
ใคร
คั่วไข่เหรอ
เอาอยู่บน เอาอยู่บนห้องเอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่เอา
บ้า
คั่วไข่เหรอคุกเข่าให้มัน
แล้วถั่วหน่อยมาให้แม่นะคะ
เดี๋ยวดิถ้วยดิ
เอามาให้แม่นะ ลูกข่อยผู้บักไงอะจ้ะ ว่ามันกินกับข้าวมันอื่นมันกินแต่อัน
พระเจ้าก็มี
มันใส่ให้น้องนะ
พอแล้ว
มันก็อาบน้ำถ้ากับลูกมาขอโทษไป <laughs> ให้จางหึงจางจ๋าแม่ก็ลูก อามาเคยเห็นนะ เราพูดแม่มันนี่จ้ะ ยายจะมานะ
อ๋อก็จะอีเงิน
ดีกินไหมนี่ไหม
มาบักแข้งให้กินนิด อันนี้จางเนาะ
ก็ดี
บัก
ป้าจ้ะ ติ๊บข้าวย่างกันด้วยนะ บ่กินข้าวจะเบิ่งโทรทัศน์พ่อแม่บ่เคยสอนบอก
บ่ แล้วก็พอ
ทั้งกินข้าวทั้งเบิ่งโทรทัศน์ได้ยังไง
แต่ข้าพ่อแม่บ่มีโทรทัศน์เบิ่ง เขาลงผมมีโทรทัศน์ก็บ่มี
ไม่เปิด อ๋อน่ะ
คนสิมีต้นใหม่คนแสบเนาะ
หืม
มันบอกมันบอกว่าแม่ปลูกมาใหม่
หืม
มันคือจัก
เอานางไปหลอกวันเสาร์ตื่นมา
ให้ผัว เกลียด
เขาทอดกินหรอบะ
อืม
มันลามอะไรยาย
มันได้มันก็ตัดเนาะคุณเนาะ
มันความสุขอันทั้งสองฝ่ายยายเราจะไปขึ้นหลาย มันลาออกออกยากได้หน่อยใหม่นะท็อปเห็นมาท็อปไปออกให้เนาะ
อืม บ่ออก
มันล่ามค่ะ มันไม่แซ่บนะมันอะไร
อืมมันเลยสิบ่แซ่บยำเป็นไม่แซ่บ
มันสำหรับเป็นน้ำมันสมขายสำหรับต้มจืดแกงบ่แซ่บ
อืม อืม
ออกยากไม่
อืม
มันก็ยังแซ่บได้หมดน่ะ
ตาย
นี่บริกินซ้ำให้คนนี่เป็นหลายๆคือตอนนั้น
มาที่เอาจะเอาน้ำเซ่ไปยังงัดขึ้นสามคนยังงัดขึ้น
มันออกยากค่ะได้
ไม่น่าเถอะ
เจ้าจะเห็นความพอใจความจุกของเจ้ายาย
เอาปลูกไว้ลูกให้หลานตัวกิน
เอาไปให้เจ้าจ่ายไปเขา จำได้หากระดูกกระเรียบจะได้เพื่อให้ปลูกแล้วซื้อไว้ไปที่บ้าน เยอะมากเขาว่าฮะพี่น้องอืม
ปลูกไว้ให้ลูกให้เต้ากิน
น้ำมากปลูกของปลูกติดกันจนหอดบ่มีหม่องยางเลยจ้ะ ลายทำใดดินลายทำใดแล้วก็ปลูกจำเต็ม อืม
กินจนเบิด
ปลูกว่าเป็นระเบียบปลูกว่าหูจักอันนั้นนั่นนั่นนี่แล้วปลูกปะปนกันไปเบิดพี่น้อง ก็บอกม่วงก็แล้วเอาเม็ดไปใส่กับผัวเราไม่เหงาก็บอกข้าว
เมียไปใส่เทียมกี่บอกว่ากูไปใส่ทัด
ผัวเจ้า
อืม
ผัวยายมาเอาเม็ดบอกม่วงไปใส่อัน
ก็บอกเข้า
ก็บอกผ้าบัดนี้ซาบลาบขึ้นบัดนี้เมียก็เอาเม็ดข้ามไปใส่ก็บักขามคอยซาบลาบขึ้นบัดนี้มันก็บ่ง่ายจะเกินแล้วก็บักขามมันงำกัน อย่ามาแล้วปลูกบ่เป็นจ้ะแล้วบ่จัก
อืมเขาจะว่ามันจึงหญิงงามปลูกปลูกข้าว
แล้วอย่าง เอากล้วยไปปลูกแล้วแบบนี้ลองมะขาม ถ้าจะไปปลูกข้างใต้มองไอ้ข้างใต้ผมดินมันงาม
มันหง ปลูกหอม
ไปปลูกมองปูดินมันอ่ะนะ อันนี้มันงามกันยาย
มัน มันหกมันหก
ลื่นลื่นเลยมาแล้วบอกว่าฟัง
เขาถมเสียไปใส่ทั้งไตมันปลูกไว้เลยเอาก็กินอืมเสีย
มันได้หยาหยางามมันเบิด ดีหิวข้าวเหรอลูก อืมเบิดเลยท็อป พี่ท็อปเอาคั่วไข่ให้กินเหรอ
เป็นผัวใครผัวเนี่ย
ข้าไปตองยี่มาไม่หยั่งกิน ยี่มามันกระชินให้มันอีกล่ะ
ไม่ลองหา
ยังจะมาเพิ่นเห็นน้ำนะ
พวกเจ้าเคยกินบ่พี่น้อง
ยับไปเพิ่นเห็นโซ่เพิ่นเบิ้ง
แข้วกระถิน ก็ปลอดสารพิษ
แกว้ง ทำให้บักม่วงเขาแต่อินตำแบบ
อืม
แล้วม่วงข่อยมากก่อน คนตัวคิดจะอย่างคนก็ป่วยบ้านเขาจะเต็มที่ว่าเขาบอกกันมันกันเป็นอย่างนั้นเขาจะเห็นเขาสวยแล้ว พอเขาฝนตกจิตจะอย่างเขาจะปวดเจอบ้าน
ไม่ได้จะปวดไป บนเดี๋ยวมา
ตำบักม่วงตาอินตำว่านไปได้
อืม การที่จะกินแบบเดียว กินเสร็จเดี๋ยวว่า
จะจำอยู่ไปไหนจะดู ประเด็กตอน ประเด็กตอนจากทุกคน
มันแต่ต้องมันเดี๋ยวจน
ต้องการน้ำประเด็กนะพี่น้อง หน่อยไปละ ที่มันมาที่ประเด็กไปหาเรื่องอะไรนะ ตำบักม่วงตำบักหุ่งแล้วประเด็กยังไง อีกตอนหนึ่งจากทุกคน ผู้ใดครับ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ
ก็กินไม่รู้ทำได้ทัน ประเดี๋ยว มันก็เป็นลูกตอน
รีบไปไล่แมวกับท็อปเลยแล้ว
ไปไม่เตี้ยไปเลยแม่ไม่รู้
ไปมา
ดูดิ
สั่นไปจาก
กินพี่น้องมึงยายกินยัง
กินน้ำ
เอาเลยหลายนาทีแบบเอาคุณยาย มันสิอัพโหลดเนี่ยล่ำลาผ้าจากมานี่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องรับชมและติดตามบ้านเสือพวันปลาทากินแซ่บกินนัวพ่อเป็นแรงกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดี สวัสดีจ้า